สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 30 มีนาคม 2567 ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องคะสิ้นเดือนอีกแล้วนะคะ พี่น้องนายังไงแล้วเนี่ยใครที่กำลังตึงเครียดหรือแก้ปัญหาในเดือนมีนาคมยังไม่ได้เนี่ยพี่น้องคะอย่าได้เครียดนะคะยังไงแล้วเนี่ยวิธีการแก้ไขนะคะมันมีอยู่นะคะ ทุกเรื่องนั่นแหละค่ะนะแก้ไขในเดือนนี้ไม่เสร็จเดือนหน้ายังมีค่ะนะคะ อย่ากดดันตัวเองนะพี่น้องนะเอาเป็นว่าใครที่เข้ามาแล้วขอกำลังใจกันเด้อในวันนี้ขอนะคะคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะทัก ID ไลน์และก็ยังทันอยู่นะสำหรับพี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะ พี่น้องคะเนาะในวันที่ 1 เมษายนนี้นะคะ ว่าจะมีโชคมีลาภหรือเปล่านะคะ พี่น้องขานะยังไงก็ทัก ID ไลน์มาค่ะเอาละค่ะ เพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์บอกว่านะคะ อาจจะมีการเดินทางเนาะเดินทางทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ดูว่ายังมีพลังมีไฟนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะสำหรับ Chariot นะคะ พี่น้องค่ะเนาะมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ทักเตือนบอกว่าพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ อย่าคิดถึงความหลังอย่าคิดลบอย่าคิดเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ ให้คิดบวกๆเอาไว้ค่ะพี่น้องค่ะใจเย็นๆเริ่มๆนะคะ นี่นะสำหรับ5ถ้วยนั้นคิดย้อนหลังแน่คิดลบแน่นะคะ เอาอย่างนั้นกัน และก็ในเรื่องของกิจการการงานในเรื่องของหุ้นส่วนในเรื่องของกัลยาณมิตรนะในวันพรุ่งนี้ตอบโจทย์ดีด้วยนะคะ ใครที่ขายของออฟไลน์ออนไลน์ ก็จะมีออเดอร์รัวๆค่ะ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของกระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนนะคะภูมิแพ้ได้นะลำไส้อักเสบและก็ในส่วนของอาหารเป็นพิษได้ด้วยนะคะสำหรับ The Death นะคะสำหรับ Death นั้นเนี่ยนะคะทำนายแก้เคล็ดให้หน่อยค่ะพี่น้องวันอาทิตย์พี่น้องวันอาทิตย์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจบเริ่มต้นใหม่ตายแล้วเกิดใหม่เอาว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องขาป้าหมอทำนายแก้เคล็ดให้แล้วนะเอาอย่างนั้นกัน เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไร มีเลข 7 5 2 1 3 7 5 2 1 3 ค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันในวันพรุ่งนี้โอ้ยพี่น้องวันจันทร์นะคะยุ่งยีรุงตุงนางเรื่องของการเงินนะคะมีเงินนะคะ เข้ามาแน่นอนแต่ว่าหมุนออกนะคะ พี่น้องคะและก็ ยังไม่มีเงินเหลือเก็บก็ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องคะบริหารจัดการเข้านะอย่าได้ตึงเครียดนะ พี่น้องวันจันทร์นะคะ คิดถึงคนรักคนที่อยู่ไกลๆนะคะ หรือมีแปลนที่จะออกเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะ นี่ได้ด้วยนะคะ ซึ่งเดินทางไกลนะคะอาจจะไปทำงานก็ได้ก็ขอแนะนำบอกว่าให้ไปนะ ถ้าเราไปแล้วจะเจริญรุ่งเรืองและก็พี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ดูว่ายุ่งยีรุงตุงนังนะคะเคลียร์งานของเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็มีความขัดแย้งกับบริวารหน่อยหนึ่งนะคะ ดูว่าจะไม่โอเคมีการขัดแข้งขัดขายังไงกันก็ไม่รู้แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นประมาณนี้งานไม่เป็นระบบ อันนี้พี่น้องก็ต้องใช้สติปัญญาของเรานะคะ เนื่องจากว่าขึ้นราชินีพระจันทร์นะคะเรามีปฏิภาณไหวพริบมีสติปัญญาเป็นเลิศมีเซนส์พิเศษแรงๆอยู่แล้วสำหรับพี่น้องวันจันทร์สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข2 5 นะคะ822582ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะก่อนหน้านี้หรือณขณะนี้รับดาบแทนผู้อื่นอยู่หรือรับผิดรับชอบแทนผู้อื่นนะคะนี่นะบริวารทำให้เดือดร้อนนิดหนึ่งนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารและก็สำหรับวันพรุ่งนี้บริวารคนรักคนในครอบครัวให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีส่วนเรื่องของกิจการการงานก็ยังคงเด่นอยู่นะคะสามารถเริ่มโปรเจกต์งานใหม่ๆได้นะคะสามารถที่จะควบคุมนะคะในส่วนของกิจการการงานได้เป็นอย่างดีนะคะและก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะหรือตำแหน่งงานได้ด้วยเป็นไปในทางที่ดีทุกเรื่องนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข510แล้วก็14 510 14ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะพุธกลางวันนะคะทุกอย่างประคับประคองนะคะค่อยๆเดินนะคะอย่างระมัดระวังนะคะโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์พุธกลางวันนะคะขอเครดิตเอาไว้ผ่านนะมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องจ๋านะสำหรับไพ่6เหรียญนะคะแล้วก็เริ่มลงตัวนะคะเริ่มที่จะสมบูรณ์นะคะเริ่มที่จะมีการแบ่งปันนะคะเริ่มลงตัวเริ่มมีเงินก็รู้จักที่จะแบ่งปันนะคะและใช้ความรักความเมตตากับบริวารเยี่ยมมากเลยนะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในวันพรุ่งนี้คือเรื่องอารมณ์หน่อยนึงค่ะพี่น้องค่ะอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะในส่วนของบริวารนิดหนึ่งค่ะนะคะอารมณ์ร้อนเหมือนกับเด็กๆไม่ได้จะทำให้เสียการนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข46นะคะแล้วก็41 4641ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนราชินีไม้เท้านะคะเรื่องงานเด่นเรื่องกิจการโอเคลงตัวควบคุมบริวารควบคุมในส่วนของกิจการงานได้อย่างดีส่วนในวันพรุ่งนี้ดูว่าบริวารนะคะจะสร้างความเดือดร้อนให้เราหน่อยและเราก็มีความรู้สึกอึดอัดกดดันตัวเองติดดาบยังไงไม่รู้ระมัดระวังในเรื่องของผู้อื่นนะคะและระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพค่ะดูว่าร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียนะคะปวดเนื้อปวดตัวนะคะพี่น้องค่ะนะยังไงแล้วพักผ่อนพักร่างนะแล้วก็มีความกังวลวิตกกังวลยี่มากเลยนะคะเดอะมูนขึ้นนะคะพี่น้องคะยังไงแล้วเนี่ยทุกอย่างแก้ปัญหาได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เข้ามาเนี่ยนะคะพี่น้องต้องมีสติสติปัญญาจะเกิดและเราก็สามารถจะแก้ไขได้นะคะพี่น้องคะนะอย่ากดดันตัวเองนั่นเองค่ะโอเคเลขนำโชคไม่บอกดีกว่านะคะบอกเลขหน้าไพ่เนาะบอกเลข4 8 4 1 8นะ8โทษนะคะเลข4เลข8แล้วก็เลข4แล้วก็18อีกต่างหากนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีดาบสมมงกุฎนะคะมีปัญหาอะไรชนะหมดนะคะแก้ไขได้แล้วนะเคลียร์ทุกอย่างได้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนั้นมีเงินเข้ามือมีเงินก้อนโตๆมีเงินตกเบิกนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาพี่น้องวันพฤหัสบดีมีผู้หลักผู้ใหญ่คนรักให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีเจอ นะคะเขาเรียกว่าเจอคนอุปถัมภ์นั่นเองค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ บางท่านยังคงติดดาบติดกับอยู่นะคะ มีปัญหาอุปสรรคนะคะ แล้วก็เก็บเอาไว้คนเดียวนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ ถ้าสมมุติว่าแก้ไม่ไหวก็ให้นะคะ ปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยยังคงให้ความช่วยเหลือพี่น้องวัน พฤหัสบดีเป็นอย่างดีนะคะแต่ขึ้นดาบสมมงกุฎเราก็จะแก้ไขได้ ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เอ็นข้อกระดูกโดยเฉพาะกระดูกส่วนเข่านะด้านซ้ายนะคะ พี่น้องจ้ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข 1457 1457 ค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ก็เหมือนกันติดดาบติดกับลังเลสงสัยนะคะ มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้เลือก ก็ขอแนะนำนะคะ ให้เรามั่นใจในตนเองและเลือกในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุด ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ และมีผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หญิงให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องนะคะ เมตตา ช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ พี่น้องวันศุกร์นะคะให้ใช้ชีวิตให้เป็นสมถะสมดุลนะคะ รู้จักปล่อยวาง เดินทางสายกลางนะคะ และก็อาจจะเข้าไป เกี่ยวข้องในเรื่องบุญกุศลนะคะ พี่น้องค่ะนอกปฏิบัติธรรมก็ได้ถือว่าดี ส่วนเรื่องของการเงินดีเวอร์นะทรัพย์สินดีเวอร์นะคะ พี่น้องคะในวันพรุ่งนี้มีเงินก้อนโตๆเข้ามือค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะ เด่นเยี่ยมนะคะ เด่นเยี่ยมเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกด้วยค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะ เลขเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้หญิงค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข 2 3 9 1 0 2 3 9 1 0 ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันเสาร์นั้นโอ้ยโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายที่จะทำนะคะ ขอแนะนำบอกว่าให้ทำในสิ่งที่นะคะเป็นไปได้ก่อนนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวบริวารบุตรหลานนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเขาละค่ะนะคะ เราดูแลเขาอย่างดีนะคะ อนาคตดีแน่นะคะ และก็ในเรื่องของกิจการการงานในเรื่องของลูกค้า ในเรื่องของสินค้า ในเรื่องของกัลยาณมิตรนะคะ ดีเยี่ยมเลยมีออเดอร์รัวๆนะคะ เห็นไหมคะ เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดี มีโอกาสนะคะ ที่จะมีบุตรมีเด็กมาเกิดหรืออย่างไรนี่ได้ด้วยนะคะ มีแนวโน้มนะคะ นี่นะฉะนั้นแล้วขึ้นไพ่สองถ้วยได้อะไรแบบเบิ้ลๆอีกต่างหากนะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เอาละเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราคำนวณของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข 7 6 3 2 7 6 3 2 ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง 8 วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ